เบนเอ้ยเบนเห็นย่าไหมลูก พ่อหนูเอาข้าวมาให้ย่ากินตอนเช้าทุกวันน่ะ ตอนเย็นพ่อก็มาดู เพราะว่านาเรามันอยู่ใกล้ๆบ้านนะลูก
ต่อ
แม่หนูทำกับข้าวให้พ่อหนูมาให้ย่ากินทุกวันนะลูก ตอนย่ากินไม่ได้ พ่อหนูก็ไปซื้อเอนชัวมาให้ย่ากิน ย่าก็เลยกินข้าวได้แข็งแรงเอนชัวโอ
ไปเราไปกินข้าวกันคุณย่า
ดูแลสวนรักษามรดกให้ดีนะ มีตัวแทนชื่อน้องเบ้นชดา buahom คนเดียว
เออ
เป็นตัวแทนของพ่อ รักษาพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปเรื่อยๆ นี้ย่าปลูกต้นอันนี้ไว้ ต้นมะม่วง มะม่วงพันธุ์ดี
พันธุ์อะไรคุณย่า
มะม่วงน้อยเขาเรียกมะม่วงย่าปลูกสารพัดนะลูก กล้วยมะน้อยหน่ามะกรูด มะนาวทุกอย่างที่พ่อปลูกไว้ย่าก็ปลูกตามพ่อหนูมะนาวเยอะเลยต้นขี้เหล็กแมวนี่รอบไว้แล้วนะพี่กล้วยกับหัวกับที่พ่อเหยียบเลย
โอ้นี่ต้นชีเล็กวะที่เคยปลูกไว้นะ
เอาดินคุกมันอยู่น้ำ
อันนี้สารพัดต้นไม้เลยต้นเนี่ยมีบักม่วงมีลำไยมะกรูดหอม
ขี้เหล็กด้วย
ขี้เหล็ก กล้วยหญ้าเนเปีย
หอมเยอะนะต้นขนุนมะม่วง
อันนี้ส้มโอวะเนี่ย
ใช่
อ๋อ
ลูกโตเนื้อในมันแดงนะส้มโอ
โอ้พร้าวน้ำหอมเหรอแก่แล้วตัวเนี่ยสวนมะพร้าวสวนมะพร้าวที่น้องเบนปลูกน้องเบนปลูกไว้ตอนที่จะเข้ามอเกษตร นี่ตอนนี้ก็น่าจะหลายปีละร่วมเกือบ10 ปีอ่ะ8 ปีได้มั้งสภาพมะพร้าวไผ่นะฮะไผ่มีหลากหลาย <coughs> ต้นแคนาคุณย่าชอบเดิน ตรงนี้คลองไส้ไก่เล็กๆคุณย่าชอบเดิน คุณย่าชอบทำสวน อันนี้หลังบ้านเรามีบ่อ ไผ่กิมซุง นี่ไผ่กิมซุง อันนี้หญ้าหวาน หญ้าหวานอิสราเอลอันนี้กล้วยพระเทพ กล้วยพระเทพดกมาก
แต่พี่เบ้นมาก็จะเห็นทุกอย่าง
พี่เบนซ์จะมาวันที่5 ธันวา 2568พี่เบนซ์
เป็นห่วงอย่างเดียวคือ
อันนี้หญ้ากินนี่หญ้ากินนี่
กลัวพี่เบ้นไม่มีคู่ครอง
หญ้ากินนี่
กลัวไม่
นะครับท่าน นะครับคำโบราณที่ว่านะครับคนที่มีนะครับวุฒิภาวะสูงเนี่ยเราต้องรู้จักนะครับเอาใจไว้ที่ปากเอาปากไว้ที่ใจนะครับพูดให้น้อยฟังให้มากนะครับ
นี่เห็ดหูหนู
แล้วเราก็จะ <coughs> นับมีความรู้นะความรู้ก็ได้จากการสื่อสารนะครับจากการรับฟัง
ขึ้นเห็ดหูหนู เอาซ่อนไว้ตรงนี้นะเห็ดหูหนูเนี่ยมันเกิดแล้ว
นี่นะครับก็คลิปนี้ใช้เวลานะครับ3 นาทีกับ เกือบ4นะครับโอเคสวัสดีครับ
หูหนูพื้นบ้าน